พาโตนะ Podcast Season 2 พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Patona Podcast Season 2 รายการที่จะพาธุรกิจของคุณเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ 1%แล้ววันนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมเนี่ยจะได้มาแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ ผมหม่อนวัฒนะครับ จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรคนใหม่ประจำซีซั่น2ครับ โดยวันนี้นะครับเราก็ออกอากาศเป็นตอนแรกนะครับ โดย topic ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยจะเป็น topic เกี่ยวกับพาร์ทเนอร์ธุรกิจครับหรือที่เราเรียกกันอย่างติดปากว่าที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับที่แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับ SME ควรจะเอายังไงต่อนะครับควรจะหาผู้ช่วยไหมควรจะหาตัวช่วยหรือเปล่า ควรจะมองหาพาร์ทเนอร์ธุรกิจไหมนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะมองหาพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยคุณจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาเลือกพาร์ทเนอร์ธุรกิจให้เหมาะสมกับธุรกิจคุณนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะมาพูดกันด้วยนะครับว่าพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยจะสามารถช่วย SME ในการเพิ่มยอดขาย หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับธุรกิจของเราได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มเจาะรายละเอียดแต่ละประเด็นย่อยกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้ทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตแนะนำคุณเฟิร์สแล้วก็คุณนิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับก็ขอเชิญพี่เฟิร์สกับพี่นิวแนะนำตัวทีละคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ พิชพรประกายหานเนาะ ก็จริงๆ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น Chief Operating Officer นะคะ หรือว่า COO นั่นเองของบริษัท Sellsuki และอากิตะค่ะ ก็ทำงานในส่วนของงาน Operating นะคะ แล้วก็อีก part หนึ่งที่สำคัญก็คือได้เป็นทำงานใน part ของ Consult ให้กับลูกค้าของเราด้วยนะคะ ในแบรนด์ต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อเฟิร์สค่ะทรชยาสุขสายชนค่ะปัจจุบันก็เป็น Business Strategy Consultant นะคะก็ดูแลธุรกิจของลูกค้าแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับลูกค้าค่ะปัจจุบันก็ทำงานมาแล้วค่ะกว่า3ปีค่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เปิดตัวพิธีกรคนใหม่ของรายการไปแล้วนะครับแล้วก็ทางแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้แนะนำตัวไปแล้วนะครับเพราะงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยครับพี่เฟิร์สครับพาร์ทเนอร์ธุรกิจในมุมมองของคนที่เคยเป็นทั้ง auditor แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น consultant นะครับอย่างพี่เฟิร์สเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับพี่เฟิร์ส
ค่ะสำหรับเฟิร์นนะคะก็พาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยจะเป็นบุคคลก็ได้หรือว่าจะเป็นคณะบุคคลก็ได้หรือว่าจะเป็นองค์กรก็ได้ค่ะที่นะคะเข้ามาร่วมมือกันค่ะสองฝ่ายเพื่อพัฒนาธุรกิจนะคะไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกันนะคะก็จะเห็นได้ว่ามันมีคำว่าร่วมอยู่ตลอดเนาะจริงๆมันคือ
ครับ
key หลักเลยแหละของการเป็นพาร์ทเนอร์กันเราก็ต้องทำงานร่วมกันเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันค่ะ
ครับ
โดยพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยก็จะเข้ามาเสริมศักยภาพในแง่ต่างๆเหมือนเสริมสิ่งที่แต่ละคนขาดไปเช่น พวก knowledge ต่างๆนะคะหรือเป็นทรัพยากรบุคคลหรือว่าเป็นทรัพยากรอื่นๆค่ะ โดยจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยก็คือการร่วมมือธุรกิจกันนะคะเพื่อไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ร่วมกันอย่างเช่นการเพิ่มยอดขายหรือว่าการขยายฐานลูกค้าค่ะเฟิร์สจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นปั๊มน้ำมันค่ะปตทนะคะตรงเนี้ยถ้าสังเกตเนาะว่าเวลาเราเข้าปั๊มอะค่ะมันจะไม่ได้มีแค่ปั๊มน้ำมันมันจะมีในส่วนของร้านอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนค่ะของ Business Partner นะคะก็คือปตทเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาต้องการ traffic หรือว่าจำนวนคนเข้าปั๊มที่มากขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะพวกร้านอาหารหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการขยายกลุ่มลูกค้าเช่นกันพอเกิดเป้าหมายร่วมกันแบบนี้ค่ะมันก็เลยเกิดความร่วมมือขึ้นมานะคะเพื่อให้มันเกิดร้านค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆที่ปั๊มน้ำมันเพื่อทำให้นอกจากคนที่เขาเข้าไปเติมน้ำมันแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะได้ซื้อสินค้าแล้วก็ซื้อพวกบริการต่างๆใช้บริการต่างๆภายในปั๊มน้ำมันด้วยค่ะมันก็จะเกิดประโยชน์ร่วมกันก็คือปตทก็ได้คนเข้านะคะแล้วก็ร้านอาหารก็ได้ขยายฐานกลุ่มลูกค้าแล้วก็ยอดขายทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอสลับกลับมาถามพี่นิวบ้างดีกว่านะครับ ว่าพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยครับมันสามารถช่วยธุรกิจในการเพิ่มยอดขายได้ไหมครับแล้วถ้ามันช่วยได้เนี่ยมันช่วยได้ยังไง
โอเคค่ะ ก็จริงๆพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนาะการที่เราจะมีพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยเราต้อง รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราถนัดเนี่ยคืออะไร แล้วคนที่จะมาเป็นพาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยก็จะต้องช่วยส่งเสริมเรานะคะในการเพิ่มในเรื่องของยอดขายนะคะในเรื่องของการทำไปให้ถึงเป้าหมายเนาะแปลว่าพาร์ทเนอร์ที่จะมาร่วมมือกับเราเนี่ยก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดพอเขาทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดเรามีในส่วนของที่เราถนัดนั้น2คนหรืออาจจะ3คนก็ได้นะคะมาร่วมมือกันเนี่ยมันจะทำให้ ทั้งคู่เนี่ย มีการเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นหรือว่าไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะคะอย่างที่น้องเฟิร์สได้ยกตัวอย่างปั๊มปตท.เนาะเขา เชี่ยวชาญในเรื่องของพลังงานนะคะสิ่งที่เขามีคือในเรื่องของสถานที่เนาะแต่สิ่งที่เขาอยากได้คือ traffic ในการที่เข้ามาเติมน้ำมันกับเขา
อืม ดึงคนเข้ามา อาครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ถนัดคือในเรื่องของการขายอย่างเช่นสมมุติว่าคนที่มาเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาอยากได้อะไรบ้างเขาก็คิดละอ๋อปั๊มน้ำมันเนาะเขาก็จะมีในเรื่องของ ให้เติมน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องของห้องน้ำคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอยากได้อะไรอีกเขาก็หาพาร์ทเนอร์เข้ามาเช่นร้านกาแฟอเมซอนเนาะหา 7-Eleven นะคะแล้วก็ ตอนเนี้ยเขาก็ยังมีในเรื่องของ อะไรล่ะ station EV งั้นเขาพยายามทำให้สถานีน้ำมันนะคะเป็นที่ที่คนเนี่ยสามารถเข้ามา spending time อยู่ในนี้ได้เพื่อให้ traffic เนี่ยมันมากขึ้นกว่าการเติมน้ำมัน พอ traffic มากขึ้นกว่าการเติมน้ำมันปุ๊บคนที่มาเซเว่นแวะเติมน้ำมันหน่อยคนที่มาเติมน้ำมันแวะเซเว่นหน่อยแปลว่าพาร์ทเนอร์ทั้งคู่ค่ะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับกันและกันได้นะคะในการทำงานร่วมกันตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างที่ยกให้
เห็นได้ชัดขึ้น
ค่ะก็จะเป็นตัวอย่างที่ยกให้เห็นได้ชัดขึ้นนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวขอถามพี่นิวต่อนิดนึงนะครับถามในมุม
ค่ะ
SME บ้างนะครับสมมุติว่าเราเป็น SME เนี่ย การมีพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยครับถือว่าจำเป็นไหมครับพี่นิว
โอเคค่ะ ก็ต้องบอกว่า SME เนาะ SME คืออะไร SME คือธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมนะคะ แปลว่าคนที่เราอยากจะเปิดร้านขายของหรืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจ อันเนี้ยเริ่มต้นมาเราก็เป็น SME ละนั้นการที่เราเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆที่เป็น SME อะค่ะ สิ่งที่เรา เริ่มต้น แปลว่าเรามีความถนัดอยู่เรื่องหนึ่งเนาะ แต่สิ่งที่เราขาดเราอาจจะขาดในหลาย ๆ เรื่องที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตไปได้ดี นั้นถ้าเราไม่ถนัดอะไร แล้วเราพยายามหาพาร์ทเนอร์ธุรกิจที่มีทัศนคติเดียวกับเรานะคะ มีเป้าหมายเดียวกับเรานะคะ มาทำงานร่วมกัน ก็จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้นเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตัวเราเนี่ยถนัดอะไร แล้วเราอยาก มีพาร์ทเนอร์แบบไหนค่ะ
ครับแล้วพี่นิวพอจะมีคำแนะนำสำหรับ SME ไหมครับที่แบบว่าอยากจะหาพาร์ทเนอร์ธุรกิจนะครับแต่ว่ายังลังเลอยู่
โอเค จริงๆเรียกว่าไม่ต้องลังเลนะคะ เรากลับมาทบทวนตัวเราเนาะว่าตัวเราเนี่ยเก่งเรื่องอะไรนะคะ แล้วเราทำในสิ่งที่เราถนัด แล้วเราก็มาวางแผนดูนะคะว่าสิ่งที่เราจะเติบโตต่อไปได้ ยอดขายเราจะโตไปต่อไปได้ หรือว่าธุรกิจเราจะโตต่อไปได้เนี่ย เราต้องการใครมา support เราบ้างเนาะ อย่างที่ช่วงต้นเนี่ยค่ะ น้องเฟิร์สได้บอกแล้วว่าพาร์ทเนอร์คืออะไรเนาะ พาร์ทเนอร์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพียงแค่คนที่ มาร่วมหุ้นร่วมธุรกิจด้วยเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ พาร์ทเนอร์ที่เกี่ยวกับ outsource นะคะ มาทำงานบางอย่าง อย่างเช่นสมมุติเนาะเราทำร้านอาหารนะคะทำร้านอาหารแล้วเรา อยากจะขายใน Delivery แต่ละเจ้าก็ถือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ของเรานะคะเขาก็เป็น Channel เนาะทำในสิ่งที่เราถนัดคือเราทำอาหารถนัด แต่พาร์ทเนอร์เราถนัดเรื่อง Channel นะคะก็ เราก็ขายของผ่าน Channel ของเขานะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราทำอาหารเราทำกราฟิกไม่ถนัด เราก็อาจจะ outsource ในส่วนของกราฟิกมาช่วยถ่ายรูปมาช่วยทำ production เพื่อให้รูปภาพอาหารของเราสวยๆ ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มของ Delivery เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นพาร์ทเนอร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราร่วมงานกับพาร์ทเนอร์ค่ะมันจะทำให้ เราเองเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้นเนาะประมาณ
ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว คราวนี้ถามทั้งคู่เลยนะครับสมมุติว่าเราเป็น SME เหมือนเดิมนะครับแล้วเราดันไปเลือกพาร์ทเนอร์ธุรกิจแบบว่าที่มันไม่ตอบโจทย์กับเราครับแบบเลือกผิดชีวิตจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยครับแล้ว เราจะทำยังไงดีให้เราเลือกไม่ผิดหรือว่าทำยังไงดีที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าถ้าเลือกผิดไปแล้วเนี่ยจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
โอเคค่ะ ก็ในการเลือกพาร์ทเนอร์เนาะจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเลือกว่าเราจะตัดสินใจเป็นพาร์ทเนอร์กับใครเนี่ยเราอาจจะต้องมีการพูดคุยกันก่อน ก็เหมือนกับเวลาเราจะ เวลาหม่อนจะจีบผู้หญิงอ่ะก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนถูกไหม
ใช่ใช่
มีการดูว่าทัศนคติเราตรงกันไหม เป้าหมายในชีวิตตรงกันไหมหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันไหมใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามองหรือเราคุยกันถูกคอละเคมีตรงกันละ เราก็ ค่อยคุยกันในเรื่องของรายละเอียดธุรกิจมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถป้องกันความเสี่ยงได้คือเบื้องต้นนะคะเราอาจจะทดลองทำงานร่วมกันก่อนในระยะเวลาสั้นๆเนาะ3 เดือน 6 เดือนถ้าเราทำงาน 3 เดือน 6 เดือนทำงานร่วมกันได้ดีเราเซตเป้าหมายแล้วถึงเป้าหมายร่วมกันหลังจากนั้นเราค่อย มี contact partner กันในระยะยาวอย่างนี้ก็ได้นะคะมันก็จะเป็นการป้องกันความเสี่ยง
อืมโอเคครับเดี๋ยวขอเชิญมุมพี่เฟิร์สบ้างครับ
ค่ะในมุมเฟิร์นนะคะก็คือพาร์ทเนอร์ที่จะมาทำงานร่วมกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมองเป้าหมายเป็นเป้าหมายร่วมกันนะคะเพราะถ้าสมมติว่าเรามองเป้าหมายไม่สอดคล้องไปด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะเดินคนละเส้นทีนี้พอเดินคนละเส้นเนี่ยมันจะเกิดความยุ่งยากในการทำงานหรือว่าการทำงานที่มันไม่สอดคล้องกันนะคะมันจะทำให้เสียเวลานะคะซึ่งสำหรับธุรกิจแล้วเนี่ยเวลามันเป็นเงินเป็นทองนะคะอย่างที่ผู้ใหญ่บอกไว้ซึ่งตรงนี้มันก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสนะคะก็คือเวลาที่เราเสียไปนั่นเองค่ะกับอีกส่วนหนึ่งคือพาร์ทเนอร์นั้นนะคะต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะในส่วนที่เขาทำงานอยู่นะคะอย่างเช่นเราจ้างพาร์ทเนอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลยุทธ์เนี่ยเขาก็ควรมีประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับกลยุทธ์นะคะอย่างแบบถ่องแท้เลยแหละว่าเฮ้ยเขา
ครับ
ถนัดนะในเรื่องนี้ก็คือถ้าเราเลือกพาร์ทเนอร์แล้วเขาไม่มีความเชี่ยวชาญหรือไม่มีประสบการณ์เนี่ย
ครับ
มันก็จะเสียเงินลงทุนไปฟรีๆโดยที่อาจจะไม่ได้อะไรกลับมาค่ะ
อืมโอเคครับพี่เฟิร์สครับคำว่าพาร์ทเนอร์ธุรกิจกับคำว่าที่ปรึกษาธุรกิจเนี่ยมันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวรบกวนพี่เฟิร์สช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพทีนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะก็สำหรับเฟิร์สนะคะไม่ว่าจะเป็นพาร์ทเนอร์ธุรกิจหรือว่าที่ปรึกษาธุรกิจเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันเพราะว่าเป้าหมายคือเราต้องการให้คนที่มาร่วมทุนเนี่ยสำเร็จทั้งสองฝ่ายเนาะเราสำเร็จเขาก็สำเร็จนะคะมองเป้าหมายเดียวกันนะคะมีเส้นการทำงานที่เหมือนกันนะคะเพื่อให้ไปให้ถึงเป้าหมายตรงนี้ก็จะมีการแชร์ knowledge ระหว่างกันแชร์ knowledge ของที่ปรึกษาแชร์ knowledge ของพวก business partner อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยรวมพี่เฟิร์สก็เลยมองว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกัน
โอเค
นะคะในส่วนนี้
ครับคราวนี้ขอถามทั้งคู่เหมือนเดิมนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเนาะมันก็จะมีพวก business partners อย่างเงี้ยครับพวก marketing agency อย่างเงี้ยก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยอยากจะถามว่าเอ๊ะมันพอจะมีวิธีเลือก พาร์ทเนอร์ธุรกิจไหมครับว่าเลือกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับรบกวนช่วยแชร์ก่อนครับ
ได้ค่ะพี่เฟิร์สก่อนเนาะก็อย่างแรกเลยค่ะการเลือกพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยพี่เฟิร์สดูอย่างแรกเลยก็คือประสบการณ์นะคะเขาต้องมีประสบการณ์หรือว่าผลงานที่การันตีความสามารถก่อนเพราะว่าการจ้างพาร์ทเนอร์นะคะหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเงินลงทุนเยอะเนาะเราก็อยากให้มันคุ้มค่าแหละก็เลยต้องดูที่ประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญของเขาก่อนการันตีผลว่าเขาทำงานได้จริงเคยมีผลงานจริงๆนะคะ
เฟิร์สก่อน
ในส่วนที่2เนี่ยอาจจะต้องลงไปทำงานร่วมกันถึงจะทราบก็คือในเรื่องของเคมีว่ามันตรงกันไหมในการทำงานเพราะอย่างที่บอกไปเนาะเมื่อไหร่ที่เคมีไม่ตรงกันเนี่ยมันทำงานช้าอาจจะทำงานได้ไม่สอดคล้องกันสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เสียไปหรือมันก็คือต้นทุนค่าเสียโอกาสของธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเอง
ครับ
ค่ะก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป้าหมายอีกเรื่องหนึ่งคือเป้าหมายเนาะเป้าหมายเนี่ยต้อง align ร่วมกันค่ะคือสุดท้ายถ้าเป้าหมายเนี่ยไม่ได้ตกลงปลงใจแล้วกันไปในสิ่งที่แบบไปในคนละทางเลยสุดท้ายอะ งานมันก็ล้มอยู่ดีสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแยกทางกันในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งธุรกิจก็ไม่ค่อยอยากให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นแหละเพราะว่า
จริง ใช่
ต้นทุนในการเปลี่ยนที่ช้าเนี่ยก็สูงเหมือนกันค่ะก็เลยประมาณ3ข้อค่ะที่ฝากเอาไว้
มันก็สูงใช่ไหม ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอฟังมุมพี่นิวบ้างครับ
โอเคค่ะ ก็ในส่วนของพี่เนาะจากในคำถามที่น้องหม่อนถามเนาะก็จะถามว่าในเรื่องของ consulting นะคะกับ marketing agency เนี่ยเราจะมีวิธีการเลือกอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า consulting กับ agency เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ในส่วนของ consulting เนี่ยคือเรียกว่าทีมงานหรือทีมที่ปรึกษานะคะที่คอยแนะนำในเรื่องของกลยุทธ์ แนะนำในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะต่างๆ เมื่อเวลาเราดำเนินธุรกิจเราอาจจะมีปัญหาเนาะก็เขาก็จะเรียกว่ามี experience มีประสบการณ์ที่ดูในหลาย ๆ ธุรกิจมาก่อน เขาสามารถแนะนำเราได้นะคะ อันนี้คือใน part ของทีมงาน consulting นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของ marketing agency เนี่ย สิ่งที่เขาทำคือ agency เนี่ยจะเป็นคน take charge หรือ take part นั้นๆ อย่างเช่น agency เรื่องของการทำโฆษณาเขาก็จะ เรียกว่า take part ในเรื่องของการทำโฆษณาของเรานะคะ ก็เรียกว่าลงมือทำให้เรานะคะเขาจะมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะหรือว่าเอเจนซี่ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการทำ production ก็เช่นกันนะคะนั้นสองคนนี้จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะแล้วก็ถามว่าวิธีในการเลือก consult นะคะในเรื่องของทีมงาน consult หรือเลือกmarketing agency เนี่ยเลือกยังไงเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนเลยอย่างสมมุติเอเจนซี่เนี่ยเลือกง่ายมากเลยคือเราเนี่ยไม่ถนัดเรื่องอะไรนะคะเราก็หาเอเจนซี่หรือ outsourcing เนี่ยแหละเรื่องนั้นให้เขาทำเพราะเขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยไม่ยากแต่ถ้าเกิดในส่วนของ
ครับแล้วการเลือก consult ล่ะ
consult ล่ะ consult จริงๆอะค่ะในเชิงของการทำเนื้องานจริงๆอะก็จะมี consult หลายๆรูปแบบเนาะในส่วนของ business consult เนี่ยในหลายๆบริษัทอะค่ะก็จะทำงาน รูปแบบแตกต่างกันไปนะคะบางบริษัท business consult เขาก็จะให้คำแนะนำ เป็นการไกด์เป็นการช่วยวางกลยุทธ์นะคะแล้วก็บางบริษัทเขา consult ด้วยแล้วเขาก็เรียกว่า controlling ทีมงานของเราหรือเขาร่วม implement ไปพร้อมๆกับธุรกิจเรา ระหว่างทางเขาช่วยแก้ปัญหาได้ซึ่ง Sellsuki เองอะค่ะ Business Consult ของ Sellsuki เองก็จะเป็น Consult ในลักษณะที่เราเนี่ยวางกลยุทธ์วาง strategy แล้วก็ร่วม implement ไปกับลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นอะระหว่างทางเนี่ยลูกค้าเกิดปัญหาแน่นอนนะคะ จะบอกว่าสิ่งสำคัญคือกลยุทธ์ในการวางแผนธุรกิจกลยุทธ์เนี่ย เขามีความสำคัญอยู่ประมาณ 20% ที่จะทำให้ธุรกิจ success แต่อีก 80% ค่ะ คือการ implement หรือการเอากลยุทธ์เนี่ยไปลงมือทำจริง เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราวางกลยุทธ์เนี่ยมันบางทีเวลาที่เราลงมือทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิด มันอาจจะเกิดปัญหาหรืออาจจะเกิด factor ของตลาด หรือบางทีอ่ะเราวางไปปี 2019 มีโควิดเข้ามา factor อะไรก็ตามที่มันเข้ามาเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาหน้างาน เพราะฉะนั้นการ implement เนี่ยคือส่วนสำคัญ 80%ที่ implement แล้วทำให้กลยุทธ์เรา success หรือไปถึงเป้าหมายเนี่ยคือการที่เราลงมือร่วม implement ไปกับลูกค้า อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของbusiness consult ของทีม Sellsuki ด้วยเช่นกันค่ะ
เออโอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็เราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับก็เลยอยากจะให้ทางพี่เฟิร์สแล้วก็พี่นิวครับมีอะไรที่แบบว่าอยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะฝากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เจ้าของธุรกิจออนไลน์ครับเดี๋ยวเชิญพี่เฟิร์สก่อนเลย
ได้ค่ะก็ในปัจจุบันนะคะก็คือมีแบรนด์มากมายในท้องตลาดเลยเพราะว่าเนื่องจากการเข้าถึง knowledge หรือว่าเทคโนโลยีที่มันค่อนข้างง่ายขึ้นค่ะแต่ละคนเนี่ยก็ลงมาทำธุรกิจส่วนตัวกันมากขึ้นก็เลยเกิดการแข่งขันนะคะที่สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีทางเลือกในการซื้อสินค้ามากขึ้นรวมไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้การต่อสู้นะคะในมุมมองของธุรกิจตอนนี้มันค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นการที่เรามีที่ปรึกษาทางธุรกิจที่เขามีความเชี่ยวชาญธุรกิจแต่ละแขนงหรือว่าปัญหาแต่ละปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์นะคะเป็น Marketing Agency หรือเป็น Consulting Agency ที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีความได้เปรียบทางการแข่งขันมากขึ้นในตลาดที่มันกำลังเข้มข้นอยู่ในช่วงนี้ค่ะซึ่ง Sellsuki เองนะคะก็มีบริการค่ะ White Move Consult นะคะที่เป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะคะในการช่วยธุรกิจเนี่ยเติบโตแล้วเราก็เติบโตไปพร้อมกับธุรกิจด้วยค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่นิวต่อเลย
โอเคค่ะสิ่งที่อยากจะฝากนะคะ ถึงเรียกว่า owner เจ้าของธุรกิจเนาะโดยเฉพาะ เจ้าของธุรกิจที่เป็น SME นะคะ สิ่งที่อยากจะฝากสำคัญสุดๆเลยนอกจากการที่เราหาพาร์ทเนอร์ที่ดีแล้วค่ะสำคัญคือตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองจะต้องมี passion นะคะ ถ้าเรามี passion เนี่ย สิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายเลย คือสมมติว่าถ้าเรามี passion เป้าหมายเราจะชัดเจนนะคะ พอเป้าหมายชัดเจนเนี่ยวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้ถึงเป้าหมายเนี่ยมันจะตามมาเอง เราจะคิดวิธีการตรงเนี้ยออกมาได้เองว่าเราอะเก่งอะไร หรือเราจะต้องหาพาร์ทเนอร์ที่เป็นใครนะคะที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นสำคัญคือทัศนคติ attitude หรือ passion ในการที่จะทำให้ องค์กรหรือธุรกิจเราเติบโตนะคะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้า passion เราดีนะคะเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นในส่วนของพาร์ทเนอร์ธุรกิจนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะครับว่าการมีพาร์ทเนอร์ธุรกิจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าการที่เรา ได้ผู้ช่วยหรือว่าได้พาร์ทเนอร์มาทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ยก็จะสามารถสนับสนุนให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเติบโตไปได้ไกลกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งพี่เฟิร์สและก็พี่นิวมากนะครับที่อุตส่าห์รับเกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับหากใครมีคำถามที่ต้องการจะปรึกษานะครับหรือว่าหากผู้ประกอบการท่านไหนนะครับที่ต้องการให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ 1%นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้จากพวกเราชาว Sellsuki นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่นิวแล้วก็พี่เฟิร์สขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พาโตนะ Podcast Season 2 พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม